วันนี้พามาดูลูกปลากัดกันนะ นี่เห็นอะไรไหมเอ่ย นี่ลูกปลากัดนะไอ้มันดำดำมืดๆเนี่ย นะ เป็นแขนตัวเลย ไม่รู้ นี่ น้องกินพารามิเซียม น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ พอแล้วเลิกกินได้แล้ว เดี๋ยวก็ท้องแตกตายเหมือนแม่หรอก โอ้โหย ไปพอได้แล้ว น้องคนนี้น่าจะเป็นตัวผู้น้องวิ่งเร็วเหลือเกิน ไปพอได้แล้ว อิ่มอิ่ม เดี๋ยวเราเปิดออกซิเจนให้มันวะ อาจจะเป็นเพราะออก น่าจะเป็นเพราะออกนะ ว่า ออกกำลังกายไง ตรงนี้เขาออกกำลังกายกันไง ตรงนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ออกกำลังกายไง เดี๋ยวก็น่าจะว่ายมาไว้อย่างนี้ แล้วออกกำลังกายอย่างนี้เนาะ นี่ตรงนี้น้ำแดงสุด ดูพี่ข้างล่างดีกว่าพี่ๆเป็นไงมั่ง กล้องมองไม่เห็นนะครับผม กล้องมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็ชัดแต่พวกที่มันยังเล็กๆอยู่บนข้างบนเนาะ ข้างล่างมองไม่เห็นเพราะมันมืดเกินไปนะครับ ก็จะมีพวกเนี้ย ที่อยู่ข้างบนนะ ก็จะเป็นแค่ลูกปลาตัวเล็กเนาะ เนี่ย น้องคนนี้เป็นตัวเมียแน่เลย เนี่ย ใช่เลย เห็นกินมาประมาณสักนาทีกว่าๆแล้ว ยังไม่อิ่มเลย คอกต่อไปนะ นี่ นี่เลย โอ้โห โคตรเยอะ พ่ออยู่ไหนอะ คลิปที่ถ่ายพ่อลงไอ้นี่นะครับ นะพ่อหาย พ่อหายไหนอะ